สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมเช่นเคยนะครับผมจากช่องตามหาของดีนะครับผมสำหรับของดีวันนี้นะฮะ ได้มาจากตลาดพระที่เดิมอีกแล้วครับผมใกล้ๆบ้านเรานี่แหละแต่วันนี้ได้ทีเด็ดมาเหรียญสวยๆเลยนะครับผมนี่ครับผม เหรียญหลวงปู่โต๊ะครับผมหลวงปู่โต๊ะเนื้ออาบาก้า พี่เขาบอกอย่างนั้น ผมส่องดูแล้ว คมๆชัดๆอย่างเงี้ย ไม่จัดไม่ได้ครับผมดูนะผมพลิกให้ดูนะครับเพื่อนครับนี่อย่างนี้เลยครับ ด้านหลังอย่างนี้เลยครับตัวหนังสือชัดๆคมๆลึกๆเลยนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมกรุงเทพมหานครนะฮะ หลวงปู่โต๊ะครับผมหลวงปู่โต๊ะ นี่ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะ ครับเดี๋ยวพลิกให้ดูอีกพลิกให้ดูใหม่ อย่างนี้เลยนะครับผม นี่เป็นกนกข้างหรือเปล่าเพื่อนกนกข้างเนาะ เป็นยันกนกข้าง เหรียญ รูปไข่เนื้ออามาก้าครับผม <laughs> เดี๋ยวผมส่องให้ดูดีกว่าเนาะ นี่ไปใกล้ๆแบบนี้นะครับผมโอ้โหดูใกล้ๆนะครับผม โอ้โห อย่างนี้เลยนะครับผมเนี่ยเพื่อนนี่ ดูเนี่ย ลายยันลายอะไร ชัดๆลึกๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูสิครับผม ริ้วรอย กับเหรียญนะครับผมสวยๆเลยครับผม นี่ครับเพื่อนๆครับ ตัวอักษรชัดเจนทุกอย่างเลย เนื้อสวยๆอย่างนี้เลยครับ รอยขนแมว งามๆนี่เลยนะฮะ องค์ท่านชัดเจนมากเลยนะครับผม ลูกตา ชัดเจนครับเพื่อนครับ เดี๋ยวลองดูข้างๆบ้างเนาะ นี่คือขอบตัดนะครับเพื่อนครับ ขอบตัดอย่างนี้เลยนะครับผม ดูด้านหลังบ้าง นี่ โอ้โหนี่ ด้านหลังเป็นอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนวัดประดู่ชิมพีนะครับกรุงเทพมหานครครับผม อายุครบ89 ปีนะครับผม ขึ้น8ค่ำเดือน5 2518นะครับ สำหรับเหรียญนี้ นี่ครับผม หลวงปู่โต๊ะครับ เนื้อมาก้านะครับผม สวยไหมครับเพื่อนๆครับ ถ้าสวยไม่สวยยังไงช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผม ของดีชิ้นต่อไปจะเป็นอะไรนั้นฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม